มีความสุขกันทุกคน วันนี้เป็นวันอาทิตย์ เช้าวันอาทิตย์อากาศก็ แจ่มใสดี ฝนฟ้าก็คงจะคลายลงไปได้สักหน่อยหนึ่ง ทุกคนก็ มีความสุข มาทำบุญ ถวายทานกัน ตื่นเช้าขึ้นมารู้กายสังเกตกายสังเกตใจของตัวเราแล้วหรือยังก่อนที่จะมาวัด ตื่นขึ้นให้รีบรู้กายรู้ใจของตัวเรา อะไรควรทำก่อนอะไรควรทำหลัง ใจที่ปกติเป็นอย่างไรใจที่ไม่เกิดเป็นอย่างไร สติปัญญาพากายมาวัดให้ใจรับรู้ ต้องแยกให้ได้ สติอยู่ส่วนบนส่วนสมอง ใจนั้นอยู่กลางใจ หัดสังเกตหัดวิเคราะห์ ตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ พอรู้ตัวปุ๊บ รู้ลมหายใจรู้ความปกติของใจ พอรู้ตัวปุ๊บ กิเลสมันจะสั่งมาขออีกหน่อยนะบอกว่างั้น มันยังไม่สว่างเพียงแค่ตี 5 ตี 4 ตี 5เองนะ มือคว้าผ้าห่มปุ๊บมาคลุมโปงต่อ ขออีกหน่อยอย่างนั้นกิเลสมันบอก พออีกหน่อยเนี่ยสว่างโล่เลยชั่วโมงเดียวแป๊บเดียว ติดอีกหน่อย ได้ยินเสียงระฆัง ได้ยินเสียงระฆังแล้วก็ ยกผ้าห่มออกจากหัวยกมือสาธุ พอหมดเสียงระฆังแล้วก็คลุมโปงต่อ บางทีก็ตั้งนาฬิกาเอาไว้ จะปลุกเวลาโน่นปลุกเวลานี่ พอนาฬิกาปลุกกริ๊งกริ๊งกริ๊ง ยังไม่พอนะ เอื้อมมือไปกดนาฬิกาปิดนอนต่อนะ ในละความ เกียจคร้านนะ เราต้องพยายามกระตุ้นตัวเราแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเรา ความขยันหมั่นเพียรด้วยสติด้วยปัญญาด้วยเหตุด้วยผลความรับผิดชอบจิตใจมีความอ่อนน้อมถ่อมตนฝักใฝ่ในบุญ เราหัดสังเกตวิเคราะห์อยู่ตลอดเวลาอะไรคือสติปัญญาที่เราสร้างขึ้นมา ใจของทุกคนนั้นก็ปรารถนาอยากจะได้บุญ อยากจะถึงความดับทุกข์อยากจะเข้าถึงความหลุดพ้นทุกกันทุกคน แต่การสนใจการฝักใฝ่การทำความเข้าใจเพียงแค่ระดับสมมุติเราก็ยัง ไม่ให้เต็มเปี่ยมสมมุติคือความเป็นอยู่ ในระดับของสมมุติในปัจจัยสี่ ไม่ให้ลำบาก ถ้าปัจจัยสี่ลำบากก็ส่งผลถึงใจจิตใจด้วย เราก็ต้องพยายาม มีความเพียรการกระทำของเราให้ถึงพร้อมถึงจะเกิดประโยชน์ ให้ได้ทั้งทรัพย์ภายในทรัพย์ภายนอกรู้จักหารู้จักใช้ ประหยัดมัธยัสถ์ รู้จักแก้ไขตัวเรา อยู่ตลอดเวลา จากน้อยๆไปหามากๆเดี๋ยวก็เต็มเปี่ยม จิตใจของทุกดวงนี้ก็ปรารถนาอยากจะได้บุญ อยากทำบุญอยากได้บุญ แต่ละวันแต่ละวันค่อยสร้างสะสมบุญ ค่อยสร้างสะสมคุณงามความดีมีความละอายเกรงกลัวต่อบาป แล้วก็ ทำในสิ่งที่ให้เกิดประโยชน์ ประโยชน์ใกล้ประโยชน์ไกลประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์อยู่ในโลกปัจจุบันทุกเรื่องตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ ก่อนจะเข้าห้องส้วมห้องน้ำก่อนจะทำกับข้าวกับปลา ใจปกติอยู่หรือไม่ความคิดผุดขึ้นมาปรุงแต่งใจได้อย่างไร สติปัญญา ดำเนินพากายไปใจรับรู้ มีความรับผิดชอบด้วยสติด้วยปัญญาด้วยเหตุด้วยผล ส่วนมากก็จะปล่อยเลยตามเลยไม่ค่อยจะสนใจ คิดก็คิดไปเลยทำก็ทำไปเลย รู้คิดก็รู้ทำก็รู้ก็หลงอยู่ในความรู้ทั้งก่อนนั่นแหละพอขาดการจำแนกแจกแจง อยู่กันคนละทิศละที่ก็มาอยู่ร่วมกัน บางคนก็ได้กำไรชีวิต เดินถึงจุดหมายปลายทางตั้งแต่ยังมีกำลังบางคนก็ เดินอยู่ เดินสปัดสเป๋ บางคนก็เดินตรงบางคนก็เดินเขวไปเขวมา ตามแนวทางของพระพุทธองค์ท่านได้ค้นพบเอาไว้ตั้งนาน การเจริญพรหมวิหารการสร้างบารมี การขัดเกลากิเลสกิเลสหยาบกิเลสละเอียดเป็นอย่างไรกายของเราทำหน้าที่อย่างไรอะไรคือส่วนรูปอะไรคือส่วนนาม ส่วนนามนั้นมีอยู่สี่ส่วนส่วนรูปนั้นมีอยู่หนึ่งส่วน กายของเราในก้อนรูป ส่วนจิตวิญญาณความคิดอารมณ์ต่างๆนั้นส่วนนาม ทำอย่างไรเราถึงจะเข้าไปถึงตรงนั้นเข้าไปรู้ไปเห็นตรงนั้น เราก็ต้องหัดสร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยง จนเอาไปใช้การใช้งานได้ จนมีกำลังเอาไปอบรมใจของเราได้ จนใจของเราคลายออกจากขันธ์ห้าได้ซึ่งเรียกว่าแยกรูปแยกนามของมีอยู่ สัจธรรมความจริงอันประเสริฐมีอยู่ในกายทุกคน เว้นแต่ว่ากำลังสติปัญญาบารมีของเราจะเข้าถึงตรงนั้นหรือไม่เท่านั้นเอง ของมีอยู่ของเก่าของเดิมนั่นแหละ ใจเดิมนั้นสะอาดความ ไม่รู้ความหลงทำให้เขาหลงเกิดหลงเกิดยังไม่พอก็ยังมา สร้างสะสมกิเลสเข้าไปหมักหมมอีกเขามาสร้างกายเนื้อมาสร้างขันธ์ห้าปิดกั้นตัวเขาเอาไว้ แล้วเขาก็มา สร้างกิเลสปิดกั้นตัวเขาเอาไว้ แล้วก็มาเกิดความเกิดนั่นก็ปิดกั้นตัวเขาเอาไว้หลายชั้นนะหลายชั้นจริงๆถ้าบุคคลมีกำลังสติปัญญาที่แหลมคมเร็วไวชี้เหตุชี้ผลเห็นเหตุเห็นผล จนใจคลายออกตามดูรู้เห็นตามความเป็นจริง จนใจยอมยกธงขาวยอมแพ้จริงๆนั่นแหละเขาถึงจะยอมได้ ส่วนมากก็ตามอำเภอใจ มันอยากอะไรก็สนองให้มันเลย มันก็ค่อยสร้างสะสมกิเลส ใจหลอกใจจิตหลอกจิต ขันธ์ห้าหลอกจิตสติปัญญาหลอกตัวเองหลายชั้นหลายชั้น เพราะว่าความเป็นกลางความว่างไม่เข้าข้างตัวเองตรงนั้นเรายังไม่เจอ อย่าไปปิดกั้นตัวเราเองจงเปิดโอกาสเปิด อย่าไป ปล่อยเวลาทิ้งเสียดายเวลาทุกลมหายใจเข้าออกก็มีคุณค่าอย่านั่งปล่อยลมหายใจทิ้ง หายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้จะทำอะไรก็ให้ใจรับรู้ ผิดถูกชั่วดีปัญญาไปแก้ไข เราเกิดมา เรามาเพื่อที่จะมา สะสาง จิตใจของเราให้เข้าสู่ความบริสุทธิ์แล้วก็กลับคืนสู่สถานะเดิมคือการไม่กลับมาเกิด เราหลงเกิดมานาน หลายภพหลายชาติหลายกัปหลายกันนั่นพระพุทธองค์ท่านว่าอย่าเพิ่งไป ตามทุ่งข่าวมันเอาอยู่ปัจจุบันขณะในภพมนุษย์นี่แหละให้มันได้ ขันธ์ห้ามีอะไรว่างมีอะไรบ้างตัววิญญาณเป็นลักษณะอย่างไรวิญญาณในขันธ์ห้า การแยกการคลายเป็นอย่างไร เราต้องดูการสร้างบุญสร้างบารมี นี่เราต้องสร้าง พวกเรามีโอกาสมากถึงได้ทำ เคยทำมาก่อนเคยสร้างร่วมกันมาก่อน ถึงได้มาร่วมกันมาช่วยกันส่วนการขัดเกลากิเลสภายในเราก็พยายามแก้ไขตลอดเวลาอย่าพากันปล่อยวันเวลาทิ้งเสียดายเวลาทรัพย์ภายในก็สร้างทรัพย์ข้างในก็ละขัดเกลาทำใจให้สะอาดทำใจให้บริสุทธิ์ถึงเวลาก็คงจะถึงจุดหมายปลายทางกันอาจตั้งใจรับพรกัน